สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนจ้า
แม่
ตัดหยังมันจังนะ
คือว่าแม่ห่ออย่างนี้
แม่ก็พอได้อยู่ได้
สบายดีป่าลุง
ดีใจจังเลย
สบายดีพี่น้องขายของกันเด้อจ้า
เอาอย่างเด็กเนาะ
โอ้ยเมื่อกี้นะเกือบพี่สุด
สบายดีพี่น้อง
ขอบคุณอะไรเด้อพี
สบายดีป้าลูกขอบคุณหลายๆเด้อ
่ คุณป้าคนสวยทางเยอรมันจ้า
ป้าคนงาม
จ้าคุณพี่
เบิ่งเบิ่งกันเด้อ
ป้าใจดีคนงาม ขอบคุณหลายๆค่ะ
อีแม่แตงแตงโมมาให้ลูกสามลูกแน่
เอาย่อไปไหน
อืม
เอ้ยล่ะอืม
นี่ลูก
อืม
เมื่อกี้ก็จากพี่สาวทางฟินแลนด์หนึ่งพันบาทเท่าเด่นนะ
โอ้โห
สั่งมาอะไรคะแตงสามลูกอีกบ่
เอ่อ แตงไทยสี่
นะ
แม่บ่แม่นสี่บ่อยู่นอนทงน่ะ
บ่หา
หากระจกเอาหน่อยนึงเห็นเป็นไงก็เอามาไปก่อน
ปุ๊ก ไอพี่น้องไอ้ปุ๊กมาเที่ยงคืนนี่มันขายเที่ยงคืนได้เลยนะ
อืม
อืม
ตอนนี้สองสี่สองทุ่ม
อืม สี่ลูก
ขอบคุณพี่มากๆนะ
เงาะบ่
เงาะ
จ๊ะ
มีบ่
สามโล
เงาะบ่
เงาะไม่ไงสามโลติด
จ้า
ได้ไปแม่ทงเดียวแล้วแม่
อันจับอะไรจับ จับสิเอาตรงใหญ่สิ
เออได้แล้วนี่นั่นได้แล้ว
แล้วทงใหญ่ หันโอ้ย
โดยแม่
อืมตัวนี้ได้ขายบ่เนี่ยนะ
อืม
ของไผเนี่ยนะ
ขายได้เลยตัวนั้น
หึ
ของพี่สาวทางฟินแลนด์ให้แปะให้เจดำแล้วก็
จักโล
แบ่งไปเพิ่นว่า
อืม
นะ
เออ
สาม เอาไป
บ่ได้ยากพี่น้องเรื่องแบ่งนะ
ยังมันสามโลมันก็หลายเตะ หอดแล้ว หอดแล้ว
เหลือแล้ว
ตั้งไม่ว่าตั้งให้ตั้งมากอยู่
สามโลนะ จ้างก็บ่ฮอดเรือแล้ว
ผู้เฒ่า
น่ะ
อีแม่
น้อยหนึ่ง
โอ้ย
บ่ทันละฮอด
บ่ฮอด
มีจ้างก็บ่ฮอดปานนี้ เรือได้ยังจังหวะสามขีดสี่ขีดจังได
เดี๋ยวก็เหลือ
เรือแล้ว
เหลือบ่ฮอดฮอดบ่เหลือ
มาเขียบกับคายนำเลยนี่
คุณพี่เอา
บ่ดีบ่ดี
เลย
เอาเอาถูกผลไม้บ่
ยังมาสั่งมาลำไยนี่บ่
เอ้ย
นี่หลังตัด
ลำไยสามโล
อ่า
จัดไปค่ะแม่
จัดไปไหมไง
อ้ายแม่
อ่า
ดีใจเด้
โดย
เป็นหยังบ่ฮะ
น่าจะขึ้นมาได้แม่
ฮะ
จะขึ้นแล้ว รีบจัดแม่
จัดจานมันให้สี่เอาหาโลไปโลด
อ๋อ
เอาใส่ถุงเลย
แม่หันมาทางลูกที่ยังมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่ติดเอาในรถนี่
แม่กันเลย
นี่มันนะในทงหูหิวนี่
เออแบบนั้นแหละแม่บอบอต้องหันมากันหาลูกหาคนใดก็ได้
ใส่
อืม
หันไปหาอีแม่อีกหน่อยนึง
ไอ้ลังใส่ข่อยโล
ก่อน
ไม่เงียงไป
หนึ่งมันนะถุงหนึ่งก่อน เอาหน่อยเอาถุงไอโน่มาใส่
เอาส่งมา
เอาอย่างละทงบ่
ก่อน
เพราะว่าสิแยกให้แม่ยานก่อนโลหนึ่งนะ
ขอบใจด้วยแม่
โดย
อืม
แล้วก็อันนี้ก็สี่โล
โอ้ก็ได้ยังไง
เอาส่งมาเลย
บ่ได้ยัดเยียดเลยพี่นึกเพราะว่าพี่ว่าจัดมาหนูก็เลยจัดค่ะ เพราะว่า เออเมื่อวันผ่านน่ะคนสิหลายเนาะ
แม่น
ก็ได้ยังไง
สี่หนึ่งแล้วก็ ไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่แล้วแต่
สาม
มันนั่น
หนังน้ำกระไดเจ้าบริเวณสามโลสามโล
แต่นี่ก็
คิดอยู่นะมีตอน
สิแบ่ง
คิดอยู่นะคือมีแต่ใบ
ให้แม่ซาวจอยนำเพิ่นว่า
ใบกระยาและแนวกลับมา
ขอบคุณอะไรนะพี่เด้อ อยู่ดีมีแห้งขอให้สวยๆรวยๆนะจ๊ะตุลาเจอกันแน่นอนใช่ไหมพี่
ติดเด้อ
คุณพี่สิมาหาอยู่ลาวบ่
อะไรก็
หรือว่านัดเจอ
มันมีโรงแรมหาดาวก็มา
บ้าสิบวกนี่
จ่ายสิบสอง
ได้ได้
เอาออกสิบ
สาม
เอา
สองโลไป
เจ็ดเก้าเอ็ด
หา
อืม
โลหนึ่งแม่ใหญ่โลหนึ่ง
สามเก้าเก้าเจ็ด
อืม
แล้วก็ทงสี่โล
สี่สามสิบสอง
อ่า
รับกันดีๆเพราะได้สองหมื่นโอ้ย
ลง
มันหาโล
ไกลเลย
สามเจ็ดเก้าเอ็ด
มันหาโลเด้อหามาในโลหนึ่งก็ได้ไหม
ไกลเลยแม่ใหญ่
โอ้ยนิดนึง
เลยได้ไหม
สี่หาเก้า
พอ
พอดีแม่ใหญ่
พอ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ไป
บานี้สามโล
ลำไยบ่
บอ
มัน
นั่นบ่
มันสามโลแม่ใหญ่
มา ลำไยได้แล้วค่ะ
แค่โลกอ่ะ
สี่สิบ
เอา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 หา
เอาห้า
หา
แต่นี่นะหามาได้สี่บาทนี้ถุงหนึ่ง
ถุงมาถุงมา เอาถุงมาโน่
นี่นี่นี่เอาทงตัวนี้
มันจะไปให้ยาบกร
นี่น่ะ
น่ะ
ขอบคุณคุณพี่หลายๆเด้อ
ตอนนี้น้องกรแสบแล้วไปนอนแล้ว
<laughs> บลิต
เบิร์ลิดได้ข้างโม
ขายของกับลุงกับป้า
แตงโมหน่วยหนึ่งไปเลย
มือ
ฮอดบ่แม่ใหญ่เลยบ่นะ
ว่าอีแม่คือกลางไล่อีแม่
เลย
ใบก็บริได้เลย
กิโล
บ่
เออเอา
สี่โล
สาม
สี่โลนี่ต้น
สาม
สามโล
มันอยากใส่น้ำมันออกนะ
สามบริสี่
สี่
สี่ได
เออ
อืมอืม
สี่โล
ตื่นเช้าเลยจะจัด
ไหน
อืมผลก็เงียบๆเงียบๆมาอีกแล้ว
บ่
เอามีมันเหลมันเหลไม่ได้ใช่บ้าน
โดย
อ้วนมึงเบิ่งเด้ออย่าปุบปับปุบปับแล้วอาบน้ำมาเลย
สกปรกเลยประกวด
สกปรกหลาย
ก็เบิดน้ำมันนั่นแหละ
เอาใส่อีกเอาใส่อีก
สี่โลได้ประมาณสามนี่
ทายมันเบิดแต่บุญมันเบิดบ้าตัวพี่เบิดเบิดแต่พี่บุญตัวพี่พี่
ทางหลังค่ะผมก็เต็มเลยคุณพี่โอ้
ไปลูกไปส่ง ไปลูก
อ่ะ
โอ้
ส่งมาให้
คุณพี่พูด ทางหลังน้องโน่น้องทิวเต็มบึ๊บ
ไป
สี่โลพอดีเป๊ะ เบอร์เรือโจกออกอีกเด้อทำมันเรือ
นี่ถ่ายมาอย่างสี่ มันเห็นนะ
ตาย
โจกออกอีกสองอัน
โอ้โห
เรือว่าเป็นไง
หันไปทางอีแม่นะแม่อีแม่จะเห็น
เออพอดี
แล้วก็สิหันกล้องเขา
พอดี
เออหันนั่น
เมื่อกี้นะพอดีเลยแม่เอ้ยอีแม่ก็ได้นี่
อันนี้ได้ไหม
ครบเอ้ย
บริการแบบนี้นะ
บ่ยังเพิ่มบ่
ได้แม่ใช่
คุณพี่
อืม มันบ่ฮอดไปใส่หัวเนาะ
ยัง สองสี่หก
เต็มตูบเลยจ้า
เจ็ดถุง
หนึ่งพันกับสิบบาท
บ่แม่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยบอกได้ไง หนึ่งพันสิบบาทใช่ป่ะ
อะไรไม่ติดเลย
มันสี่
แตงโมมาสามเจ็ดสองเอ็ดนี่แหละ
อืม มันหา
สามเก้าสามเจ็ดหมาเงาะสาม
อืม
แตงร้อยซาว
อ่า ลำไย
ลำไย สามเจ็ดสามเอ็ด บวกมันหาหาสี่เก้ากับสองร้อยน่ะ เออบ่แม่น
ตัวหนึ่งพันกับหนึ่งร้อยกันนะ
สี่หา เก้า
อ่าบวกดีๆ
พอค่าลงเลยพี่น้องเอ้ย
อืม จัง
เออสี่หาเก้าโลละสี่สิบ
บอก
เฮ้ย เอามามา สี่สี่หกสี่หาเก้า
ต้องถ่ายจากตัวจริงหรือว่าออกไปหัว
แต่สองร้อย
โอ้เต็ม
อืมเจ้าน่ะเนาะ
ถูกต้องแล้วนะนี่
ยังเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
ถ้าหนึ่งพัน ก็สิบบาท
น้องกัน
เพิ่งจะหนึ่งพันสิบบาทเองพี่
พี่ว่าไม่มีปัญหาแต่พี่โอนมาสองร้อย
เอาแตงโมไปอีกปะ
มันเลย
แตงโมไปลูกหนึ่งบอก
อีกสามลูก
ป้า
เอาเปลือกเอาไปเนี่ยแตงโมสามลูก
เด้อ
กระแตงโมสำลูกเป็นเท่าใด
เอาไปอีกสามลูก
แกมานะแกมา
นี่แกตัวนี้ออกนี่
อันนี้ตัวใกล้ๆหั่นน่ะโอ้ย หโมอยู่ใกล้ก็มี
มันน้องบอยปลูกเองไม่ใช่ค่ะรับ
รับ
ไปรับมาจากสวรรณเขตมันพี่บอลไป ผู้แหละบอลไปหับหนูผู้ละมันนะ
รับมาขายต่อ
รับมาขาย
สามเจ็ดสองเอ็ด
ป้า
มีหลาขายนี่นะ
พอดีเป็น
มา
หนึ่งพันสองร้อยเก้าบาท
เอ่อรับมาขายต่อ
แม่น
หารายได้แล้วพี่เอ้ย
หารายได้เพิ่มพี่น้องจะเอินพี่จ๋าเนาะเพิ่มอีกนี่
หนึ่งพันสองร้อยเก้าบาท หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบบาท
ขันคล้องในร้านก็เนาะ พอได้ขายแต่นักเรียน <laughs>
พอได้ได้พอได้เงิน
พันกีบ
ได้แล้วแตงโมสามลูก
ผู้
สองพันกีบ
เรียบร้อย
พันกีบสองพันเท่านั้น
นี่เด้อสีเขียนไว้เด้อ
อืม
หนึ่งพันสองร้อย เก้าบาท
ขายมันเบิดได้มาใหญ่ได้จังนอนเด้อแม่เด้อ
มหาสัตว์แหละ
ก่อนสุดท้ายกับไปส่งป้ามันปะป้าสิบอก กองที่นี่นะ
เอาไปฟิว
มา
โน่ ไปคนเครื่องเขาใน
เรียกมันเพิ่มยังหมอเขียวมาอีก
คันยังเพิ่มเนาะคุณพี่
จับได้ไหมเนี่ยจับได้ไหมเนี่ย
โอ้มืดแท้ คุณพี่เสียงยังเพิ่มเนาะ
ยังหมื่นเด้อสังเกตทางเด้อค่ะ
ฝนตกมันตกบ่แห้งเนาะ ก็เปื้อน
ในสายมันนะไปละบอง
มันมาแล้ว
แม่หน้านะพี่โน่
พี่โน่พี่
ไอ้โน่ไอ้โน่อย่ามั่ว
เตรียมสลุมไปเอาไปยางเอา
เด้อ
เอาทางเทิงเอาทางเทิง
มั่วแล้วมั่วแล้ว
โม่หกหน่วย มันน่ะก็บ่แม่นประเทศน่ะไปแล้วมัน โอ้ยอยากไปแบกของเขาเลย
เขียนชื่อว่ามึง
เจ้านี่
โอ้ยนอนเนาะ
อันนี้สิเป็นอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อไปแล้วเนาะ แต่มื้ออื่นก็จั่งสิจัดส่ง
หลับเดี๋ยวนอนเลย
ไปทำงานต่อ เด็กๆ
ยายายาเนี่ย
เนม
นี่ของคุณพี่ คนสวยใจดีนะ คุณป้าใจดีทางเมืองนอก
มันเยอรมัน
เยอรมันเลยล้มแต่ประเทศคุณพี่
พาไปเบิ่งไปบางนั้นนะเขียนนะ
คุณป้า <laughs> คุณป้าเบิ่งบ่มักเสียบหนูนี่ คุณพี่อันนี้ที่เป็นว่า น้อยนาน้องกรนะ ปากปลาลุงอุดหนุนนี่เด้อนี่เครื่องล่างบักใหญ่นี่ ประมาณเช้าโลผมรู้จักนี่ เป็นไรพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อฝากเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณขอบคุณสุขุสุขคนนะ ที่เบิ่งที่ชมที่ติดตามไปแล้วสบายดี